สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 6 เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นสายรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะพี่ๆ FC ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วนี้ถือว่าปังนะคะ ปังทั้งสูตร 1 เม็ดเดียว แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดที่แล้วพี่ๆ FC บางท่านก็ขอมาทั้ง 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะคะ ในวันนี้นะคะสาวออนก็ให้มัดรวมเลยนะคะ ใครจะจับไปเป็นแนวทางทั้ง 6 ตัวหรือ 4 ตัวก็ มัดรวมได้นะคะ เพราะว่าสาวออนก็คำนวณคือ ไม่รู้ว่าจะมาใน 4 ตัวหรือ 6 ตัวนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบ 6 ตัวหรือ 4 ตัวก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะสาวออนให้ไปนะคะ ก็เด่นที่ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 นี้ก็เข้า 83 นะคะ พี่ๆเข้าตัวที่สาวออนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ มาตรงๆเนาะมาในเลขล่างชุด 4 ตัวนะคะ 83 ตรงๆนะคะ สายรูดวิ่งในงวดที่แล้วนะคะ ตารางก็เข้านะคะ เข้า 83 นะคะ ให้เด่นไปที่ 8 นะคะ ก็ตารางเข้า 83 นะคะ ในงวด วันที่ 4 เนาะตารางนี่ก็ถือว่าเดินดีนะคะ พี่ๆ FC อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางด้วยนะคะ ลองวิเคราะห์ดูเนาะว่าตารางกับตัวเด่นที่สาวออนให้ไปนะคะ ตัววิ่งรูด พี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบบ้างหรือเปล่าเนาะถ้าชอบก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ในงวดที่แล้ว สำหรับในงวด นี้นะคะวันที่ 6 นะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกันก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับตารางนะคะก็จะมี 8 นะคะ 8 นี่สาวออนก็ยังชอบนะคะ มี 8 มี 4 นะคะ แล้วก็ มี 2 มี 9 มี 7 มี 0 นะคะสำหรับ ตารางกำลังวันนะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่ 8 นะคะ 8 สาวออนว่าน่าจะยังอยู่นะคะ 8 แล้วก็ 4 นะคะ ในงวดนี้ตัวเด่น ถ้าพี่ๆท่านใดชอบตัวเด่นตัวไหนก็ลองไป วิ่งรูดได้ ได้นะคะสำหรับในสายวิ่งรูดงวดนี้นะคะสาวโอนให้ไปนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว สาวโอนให้วิ่งรูดที่4นะคะ งวดนี้เนาะชอบ4นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ4ก็แนะนำเอา8ไปวิ่งรูดแทน4ได้นะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวลาวพัฒนาวันนี้ก็ออกตรงกับวันพุธนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้4มานะคะ ในงวดนี้เนาะสำหรับตัวที่ชอบนะคะสาวโอนจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเน้นก็ลองจับคู่อื่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆเหมือนงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี้แตก2สูตรเลยนะคะ มาทั้งสูตร1เม็ดเดียว แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดที่แล้วชุดโค้งสุดท้ายนี้เข้าทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ ชุด4ตัว แล้วก็ชุด6ตัวนะคะ พี่ๆ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆ เขียนผิด 47 48 แล้วก็ 49 นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ ตัวที่ชอบในวันนี้นะคะสาวโอนในงวดที่แล้วเน้นให้ 48 นะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาอีกก็ได้เนาะ 48 นะคะ งวดนี้ ตัวที่ชอบคู่แรกแล้วก็คู่2ก็เป็น 49 43 42 47 นะคะ 41 สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ถ้าใครชอบตามก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะ อย่าลืมไปกับทุกครั้งนะคะ สามารถจับไปเป็นแนวทางทั้งชุด6ตัว แล้วก็ชุด4ตัวได้นะคะ เพราะว่าสาวโอนก็มัดรวมให้นะคะสาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะแยกยังไงเนาะพี่ๆ เพราะว่าบางท่านก็บอกให้แยกเป็นชุด6ตัวให้นะคะสาวโอนไม่รู้ว่าจะแยกยังไงนะคะ ก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ชื่นชอบชุด6ตัวหรือชุด4ตัวก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ วันนี้เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ทั้งตารางแล้วก็สูตร1เม็ดเดียววันนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ ทุกๆการติดตามนะคะ ก่อนออกไปฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณาให้สาวโอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ